โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกใกล้ๆกับสถานีของเรานี่เองนะเขาจัดกิจกรรมสานศิลป์รักถิ่นเกิดปลูกจิตสำนึกนักเรียนให้รักในท้องถิ่นของตัวเองครับ พาคุณผู้ชมไปที่วัดโพธิญาณตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกครับเขานำน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6.2 เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นชั้นเรียนพิเศษวิทย์คณิตนะ ลงพื้นที่ศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่แล้วก็ศึกษาชุมชนหัวรอซึ่งเป็นชุมชนท้องถิ่นที่ตั้งของสถานศึกษาครับ
กิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ทำภายใต้โครงการสานศิลป์รักถิ่นในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยงานศิลปะโบราณสถานนะครับโดยโรงเรียนเองได้ตั้งเป้าวัดเข้าวาก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะฮะ
เป็นเรื่องราวดีๆนะฮะแล้วก็ระยะทางจากวัดโพธิญาณเนี่ยฮะมาถึงโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเนี่ยสัก1 กิโลเมตร
ครับนิดเดี
ใกล้ๆนี่เองนะฮะ
ยวครับเนี่ยยังมีกิจกรรมต่างๆให้น้องๆหนูๆเขาได้เรียนรู้ด้วยครับ
นี่ขนมปังรสพระธรรมนะฮะของวัดโพธิญาณนี่ขึ้นชื่อนะ
อันนี้ขนมปังน้องณธรรม